ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 วันนี้ พรานเหามาใส่เบ็ดนะครับ
มีปลาเค็ม
มาลุ้นดู 20 หลัง เอามาเพิ่มอีก 6 หลัง ว่าจะได้ไหม ข้าวสูงมากนะครับ ข้าวสูงมัน แล้วก็ไม่ได้ใส่นานแล้ว ไม่รู้จะ ได้กี่ตัว เหมาะใส่เบ็ดกบแล้ว ปลายฝนแล้วฝนไม่ตกแล้ว ท้องฟ้า เริ่มมีดาวแล้ว ตอนเช้าจะหมอกลงเยอะ ดูว่าจะมียบให้ เห็นไหม ห่างเหินไป ไม่ได้ใส่ไปหลายอาทิตย์ รุดบ่ ช่วงติดก็ติดเยอะเนาะ ติดก้อนนะครับ โล2 โล
ปลามันกิน ระวังแห้งด้วยป่า ช่วงนี้